สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนที่มีคู่และก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ ชาวราศีพิจิกประจำช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูพลังงานคนโสดชาวราศีพิจิกกันก่อนครับว่าในเดือนพฤษภานี้ชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดจะมีพลังงานเรื่องความสัมพันธ์เป็นยังไงนะ หรือจะมีใครเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยใจหรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน สามถ้วยออกมานะครับ เป็นพลังงานของตัวคุณชาวราศีพิจิก เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ครบก่อนนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับฝั่งคนที่ชาวราศีพิจิกกำลังคุยอยู่ด้วยนะครับ หรือมีโอกาสได้รู้จักนะครับ เขาจะมีพลังงานเป็นยังไง หรือว่าเขาน่าจะเป็นคนลักษณะไหนนะครับ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะ เพราะมีพลังงานธาตุลมขึ้นมาในฝั่งตัวเขานะครับ แต่บางคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับ บางคนอาจจะพลังงานที่ เป็นลักษณะของคนที่ชอบเข้าหาคุณหรือชอบจู่โจมตัวคุณนะครับ เรียกว่าไม่ทันให้ตั้งตัวเลยนะ เวลาจะโทรมาจะทักมาหรือว่าเวลาจะเข้ามาหาเวลาเจอตัวนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันดีกว่า สำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกครับ ตัวคุณเองนะครับ คุณในช่วงเดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเข้าสังคมบ่อยนะครับ คุณค่อนข้างกลับเข้ามาพบปะหรือว่าสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือกับคนรู้จักนะครับ ซึ่งณเวลานี้ ในส่วนของตัวของคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เข้ามาทำความรู้จักคุณแบบกระทันหันนะครับ แบบว่า เจอกันครั้งแรกแล้วเข้ามาพยายามทำความรู้จักเลยเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการที่ตัวเขาเองนะครับอาจจะทักมานะครับในทางที่เป็น สื่อโซเชียลทั้งหลายแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเข้ามาได้นะครับ ถ้ากรณีที่คุณยังไม่มีคนคุย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยอยู่นะครับ คนคนนี้ เดือนนี้เขาค่อนข้างจะหุนหันพลันแล่นในการเข้ามาหาคุณนะครับทำอะไรก็มักจะถึงเนื้อถึงตัวอยู่เสมอนะครับ โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวมาก่อนนะครับ คราวนี้ เรามาดูครึ่งเดือนแรกครับ พลังงานครึ่งเดือนแรกของชาวราศี พิจิกครับ ชาวราศีพิจิกนะครับที่เป็นคนโสดนะครึ่งเดือนแรกตัวคุณเองนะครับ คุณก็จะรู้สึกเหมือน กลับมามีความ ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังจะได้มีความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนตัวเองจะได้ กลับมามีหัวใจที่แบบชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้มีใครมานานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่ยังโสดสนิทอยู่จริงๆนะครับเดือนนี้ครึ่งเดือนแรกคุณจะรู้สึกได้ว่าเหมือนมีใครสักคนหนึ่งคิดถึงคุณอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นคนในอดีตหรือถ้าเกิดคุณไม่เคยมีใครมาเลยนะครับคุณจะรู้สึกว่าเหมือนใครสักคนหนึ่งตามหาคุณจนเจอหรือเปล่านะครับณเวลานี้นะครับ ทีนี้ในฝั่งของคนที่คุณคุยด้วยนะครับ ตัวเขาเองเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะ จบในเรื่องของการที่ความผันผวนนะครับบางคนอาจจะคุยกันอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าไปไปมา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 หายหายนะครับก็เขาอยากจะจบเรื่องนี้นะครับ จบเนี่ยไม่ใช่ว่าจบกับคุณนะแต่หมายถึงอยากจะแน่นอนสักทีนะครับอยากจะมีพลังงานที่แน่นอนสักทีหนึ่งนะครับซึ่งตัวคุณเองครับพอในช่วงเดือนปลายเดือนนี้นะฮะปลายเดือนกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ย ชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดคุณเองจะรู้สึกว่าอ่า ก่อนที่เขาจะมาแสดงความชัดเจนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าจะอยู่จะอยู่ก็จะอยู่ก็ขอบใจจะไปก็ขอบคุณอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเขามาแสดงนะครับว่าเขาต้องการจะอยู่นะครับเขาอยากจะจริงจังกับคุณนะครับคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนคุณใจชื้นขึ้นมานะ The Star ขึ้นมาตรงนี้นะเหมือนคุณรู้สึกก็กลับมา happy มีความสุขดีครั้งหนึ่งนะครับ คนโสดนะครับก็จะเป็นพลังงานที่ชัดเจนมากขึ้นว่าจะมีการคบหาคุยกันเลื่อนระดับไปอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนแต่ว่าเรียกว่ามีการคบกันในลักษณะที่ยังไม่เปิดตัวยังเป็นสถานะไม่ชัดเจนนะครับหรือว่าบางคนอาจจะก้าวข้ามขั้นไปเป็นแฟนเลยก็ได้นะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ในช่วงกลางเดือนนะครับฝั่งของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของการที่มาพยายามแสดงความชัดเจนกับคุณนั่นแหละทำให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกดีกับคุณนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยหลังจากนั้นพอเขา แสดงความชัดเจนกับคุณเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องการเวลาต้องการการเติบโตนะครับมันก็จะเป็นช่วงของการศึกษาดูใจนั่นเองแหละนะถึงได้บอกว่าบางคู่อาจจะเปิดตัวแต่บางคู่ก็อาจจะยังไม่เปิดตัวยังคบกันแบบสถานะไม่ชัดเจนนะครับคราวนี้เรามาดู พลังงานนะครับว่าชาวราศีพิจิกนะครับจะทำยังไงครับ กับความสัมพันธ์นี้นะครับในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้นะ ช่วงแรกๆนะครับคุณก็รู้สึกว่าวุ่นวายใจว้าวุ่นใจอยู่เหมือนกันนะครับสักพักหนึ่งผ่านไปเวลาผ่านไปกลายเป็นว่าคุณกลับนึกถึงคนคนนี้ที่เข้าหาคุณนะครับแล้วสุดท้าย คุณก็รู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างพอมันคลี่คลายเขาแสดงความชัดเจนกับคุณคุณก็รู้สึกว่าคุณโล่งใจนะครับแล้วคุณก็เหมือนกับว่านั่งนั่งรอเขาแสดงความรู้สึกหรือนั่งรอเขาแสดงความชัดเจนออกมาแบบหล่อๆสวยๆกันนะนะว่า คุณนะพร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดใจรับใครสักคนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ารอให้ฝ่ายหนึ่งแสดงความชัดเจนเท่านั้นเองคราวนี้ เรามาดูกันครับว่าฝั่งของคนที่คุณคุยด้วยนะชาวราศีพิจิกเขาจะทำยังไงครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ ราชาเหรียญขึ้นมาเหมือนกันนะครับตอนแรกอ่ะ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะครับเขาอยากจะชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่มันมีเรื่องของ ความคิดนะครับที่เขา เหมือนคิดมากอ่ะเหมือนคิดเยอะแล้วเขาก็ต้องการดูต้องการศึกษาคุณด้วยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับเขาก็ปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ว่าเขาอยากจะอยู่ข้างๆคุณนะครับอยากจะครอบครองคุณหรือว่าอยากอยู่ข้างๆคุณนะครับอยากให้คุณเนี่ยมาอยู่ในความดูแลหรือว่ามาอยู่ในชีวิตเขานะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่คือการดูดวงโดยรวมพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะครับถ้าอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้รายละเอียดนะครับทุกอย่างไว้ในช่องคำบรรยายแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะ เป็นคนมีคู่นะครับชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกที่มีคู่ครับพลังงานของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะเรามาดูกันนะพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ชาวราศีพิจิก โอ้ เดี๋ยวขอมาดูฝั่งคู่ของคุณชาวราศีพิจิกก่อนนะครับว่าพลังงานฝั่งของเขาจะเป็นยังไงนะ ในเดือนพฤษภานี้คู่ของคุณเขาจะเป็นยังไงครับชาวราศีพิจิก เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณแล้วนะ เขาอยากสบายใจแล้วเขาก็ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณอืมเปิดมาทำนายฝั่งเขาซะก่อนเลยนะฝั่งคนที่เป็นคู่ของคุณนะ แล้วเขาก็รู้สึกหนักใจนะเวลาที่แบบ บางทีเขาจะต้องมาคอยกันคนที่พยายามเข้าหานะครับพยายามเข้าหาคุณชาวราศีพิจิกนะมาเรามาเล่าเรื่องกัน สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับพลังงานของตัวคุณเป็น The Lover ขึ้นมาแปลว่าในเดือนนี้นะครับตัวคุณเองเนี่ยนอกจากความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ของคุณจะค่อนข้างดีแล้วเนี่ย ตัวคุณเองนะครับคุณยังค่อนข้างมีเสน่ห์เตะตาคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ฝั่งคู่ของคุณนะครับเขาเป็นพลังงาน Emperor นะครับแปลว่าเขาอยากจะครอบครองอยากเป็นเจ้าของคุณเต็มที่แล้วนะเขาอยากจะยึดคุณไว้เป็นของเขาเพียงคนเดียวนะครับคราวนี้ในส่วนพลังงานของครึ่งเดือนแรกนะครับ The Sun นะครับประกบคู่ขึ้นมากับ Hermit นะครับครึ่งเดือนแรกของคุณนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณนะครับมันจะเป็นไปด้วยเรื่องของอ่า ความที่มีความ เงียบๆเหงาๆสักนิดนึงนะครับในช่วงต้นเดือนช่วงต้นเดือนแรกนะในช่วงสัปดาห์แรกนะครับหลังจากนั้นสัปดาห์ถัดไปนะครับมันจะมีเรื่องของความสุขความสบายใจขึ้นมาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าฝั่งคู่ของคุณครับถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันแต่คุณเป็นแฟนกันหรือคุณกำลังคบกันอยู่ในฐานะแฟนแบบชัดเจนนะครับ คู่ของคุณครับเขารู้สึกว่าเขาหงุดหงิดนะเขาไม่พอใจเวลาที่มีใครนะครับมาเห็นคุณหรือว่ามีใครพยายามเข้าหาคุณนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้สึกเลยว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างให้ตัวเขารู้สึกสบายใจนะครับนั่นหมายความว่า ตัวของเขาเองเนี่ย อาจจะมีการ เปิดเผยนะครับ ในเรื่องของตัวคุณหรือว่าเปิดตัวคุณนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการคบกันรู้กันภายในแต่ยังไม่ได้เปิดตัว แบบว่าทุกคนรับรู้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะถูกขอให้ยอมรับการเปิดตัวครั้งนี้นะครับในการที่มี The Sun ขึ้นมานะชาวราศีพิจิกนะ บางคนอาจจะคบกันมาเงียบๆนะครับแต่คราวนี้เปิดตัวเนี่ยมันมาจากการที่อาจจะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้มั่นกันนะครับอาจจะพาไปเปิดตัวกับญาติพี่น้อง หรือพาไปเปิดตัวกับครอบครัวนะครับแล้วทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกดีมากนะครับแล้วก็บางทีอาจจะเหมือนกับว่า พาไปเที่ยวนะครับเขาอาจจะพาคุณไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ลงรูปคู่ลงโซเชียลอย่างนี้ก็ได้ บางคนนะครับอาจจะเปลี่ยนสถานะนะครับจากโสดเนาะเป็นกำลังคบหาใน Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น เป็นแฟนกันกับ คุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้นะครับแล้วก็บางคนนะถึงขั้นที่หนักมากๆถึงเวลาที่ เป็นเวลาจริงๆของคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะถูกเขาครับ ขอคุณแต่งงานได้นะครับหรือขอมั่นคุณได้นะครับหรืออาจจะให้แหวนหรือให้ของแทนใจนะครับเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวคุณนะครับในช่วงสัปดาห์ สัปดาห์ที่สามอ่ะหลังจากกลางเดือนนะครับมาแล้วนะครับเขาจะพยายามทำงานอย่างหนักเลยเพื่อที่แบบเหมือนกับว่ามอบอะไรสักอย่างให้คุณให้ได้นะครับตรงนี้เพราะเขาไม่อยากจะแบกความรู้สึกตรงนี้ไว้อีกต่อไปแล้วความรู้สึกที่เขาแบกมามันมากเกินพอแล้วนะครับซึ่งหลังจากนั้นครับ มันก็จะมีเรื่องของการที่ ตรงนี้มี High Priestess ขึ้นมานะครับ High Priestess เนี่ยมันจะมีความหมายที่ค่อนข้างหลากหลายในการทำนายแต่ว่าณตรงนี้พอมันประกบขึ้นกับ สี่ไม้เท้านะครับซึ่งสี่ไม้เท้าปกติมันก็จะหมายถึงงานมงคลพิธีมงคลการจัดงานหรือว่าการ สำเร็จในการเขาเรียกว่า ยอมรับในความสัมพันธ์นะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ตัวคุณเองอ่ะหลายๆคนนะครับอาจจะเกิดการ จดทะเบียนสมรสกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับบางคนอาจจะแต่งแล้วก็จดด้วยก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่นะครับในช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับแล้วตัวเขาเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะวางมาดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณไม่ยอมให้ใครเข้ามาแบบวุ่นวายกับคุณอีกแล้วนะในช่วงนี้นะคราวนี้เรามาดูพลังงานของชาวราศีพิจิกครับลัคนาพิจิกนะว่าคุณจะจัดการยังไงครับกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ในช่วงแรกครับเขาอาจจะมีการดุๆคุณหน่อยเนาะที่แบบหรือว่าไม่พอใจคุณอยากให้คุณอยู่เงียบๆซ่อนตัวเก็บตัวนะครับอยากให้คุณเป็น hermit คือซ่อนตัวเก็บตัวไม่ให้ใครเห็นเลย นะครับแต่หลังจากนั้นครับ คุณจะรู้สึกดีว่าเออแบบเหมือนเหตุการณ์ต่างๆมันคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับแล้วมันก็จะมีเรื่องราวดีๆที่เป็นเหมือนเรื่องที่ควรจะได้รับการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณนะครับคราวนี้ เรามาดูฝั่งของคู่ของคุณกันบ้างครับชาวราศีพิจิกนะ เขารอมานานนะครับจังหวะนี้นะ เห็นไหมครับ สี่ไม้เท้าเขาอยากจะเป็นเจ้าของคุณอย่างถูกต้องเขาอยากแต่งงานกับคุณนะครับเขาอยากคบคุณอย่างเปิดเผยหรือว่าเป็นเจ้าของคุณอย่างเต็มตัวนะครับ เดทขึ้นมานะครับ The Sun นะครับเดทขึ้นมาขยายด้วย The Sun หมายถึงการจบความสัมพันธ์เดิมนะครับเพื่อไปอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์ที่กระจ่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนว่ายินดีด้วยนะครับยินดีด้วยชาวราศีพิจิกนะครับ ใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วจะกระท่าท่านพลังงานของคุณตรงนะครับ กับคลิปนี้นะครับชาวราศีพิจิกที่มีคู่ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังจะ เริ่มสร้างครอบครัวนะครับหรือว่า มีงานมงคลเกิดขึ้นก็ขอแสดงความยินดีไว้ณคลิปนี้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกหกแล้วก็ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันครับมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้ผมให้รายละเอียดไว้ในช่องคำบรรยายเรียบร้อยแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านใดพลังงานแตกต่างไปจากนี้ซึ่งก็นี่เป็นพลังงานโดยรวมครับอาจจะไม่ตรงกับหลายๆท่านนะครับก็มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับมาเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันได้แต่ถ้าท่านใดพลังงานตรงยินดีด้วยนะครับคุณกำลังจะเป็นคนที่มีเจ้าของอย่างมีทางการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ สำหรับชาวราศีพิจิกครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนในช่วง เดือนพฤษภาคมสองห้าหกหกนี้ครับ ตัวคุณเองพลังงานนะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงครับ อืม เมื่อกี้คนมีคู่เขาก็สีไม้เท้านะอืม โอ้ ถึงกับร้องอูอาเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ทางคนมีคู่เขาได้เฮกันไปแล้วนะ คราวนี้คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับคู่คุณชาวราศีพิจิกฝั่งตัวเขาเป็นยังไงบ้างครับพลังงานเดือนพฤษภาคมนี้นะ อืมอ่ะ คราวนี้เรามาเริ่มกันก่อนสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ฝั่งตัวคุณนะครับคุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ย ในช่วงเดือนนี้คุณได้รับการเติมเต็มนะครับคุณค่อนข้างมีความสุขนะกับในเอ่อเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะครับจริงๆไม่ใช่เรื่องของสถานะหรอกเป็นเรื่องของพลังงานในในความสัมพันธ์ที่แบบคุณค่อนข้างรู้สึกดีนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับทีนี้แล้วมันก็เหมือนกับว่าจะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะแต่ว่าในฝั่งของตัวเขานะครับ หกเหรียญฝั่งของเขาเนี่ยเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนที่คอยให้เป็นผู้ที่ support มาตลอดนะครับแล้วเขาก็คิดว่าเขาทำทุกอย่างให้คุณเนี่ยอย่างที่เป็นธรรมแล้วนะครับ มาที่พลังงานครึ่งเดือนแรกครับฝั่งตัวคุณนะครับ สิบไม้เท้ากับราชาถ้วยนะครับนั่นหมายความว่าตัวคุณเองที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นคนพยายามประคับประคองมาตลอดนะครับแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ เวลาที่มีเรื่องอะไรผิดผิดใจกันนะคุณเป็นคนที่พยายามเคลียร์นะครับอยู่ตลอดเลยพยายามจะไม่ให้มีความคลุมเครือในขณะที่ตัวเขาครับครึ่งเดือนแรก เขาเองเขาจะมีเรื่องของความคลุมเครือที่มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องที่เขาคิดเยอะคิดมากหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าในอดีตนะครับจนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาควรจะปล่อยวางหรือเขาควรจะปล่อยผ่านได้แล้วเขาก็เลยอยากจะกลับมาโฟกัสที่คุณนะครับชาวราศีพิจิกนะทีนี้ พอพลังงานมันอยู่ในช่วงปลายเดือนนะครับช่วงสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่ปลายเดือนนะครับ The Sun ขึ้นมาในฝั่งของคุณนะครับ มันหมายความว่าพอมาขึ้นกับห้าดาบนะครับเท่ากับว่าตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจนะว่าความสัมพันธ์นี้ที่คุณประคับประคองมา มันจะไปรอดได้นะครับถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้ ที่ผ่านมามันจะเป็นฝ่ายคุณซะมากนะครับที่เป็นคนประคับประคองหรือทำให้มันรอดมาด้วยได้ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ทีนี้ ในส่วนของคู่ของคุณนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเหตุที่มี The Sun ขึ้นมาตรงนี้ มันเป็นเพราะว่าในสัปดาห์ที่สามช่วงกลางเดือนครับพอเขารู้สึกตัวแล้วว่าเขาจะต้องมอบสิ่งดีๆหรือว่าเป็นคนดีหรือว่ากลับมาโฟกัสที่คุณมันทำให้คุณรู้สึกชื่นใจมันก็เลยมีพลังงานของ The Sun โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเขาจะโอ๋เหมือนโอโอเหมือนดูแลคุณเหมือนแบบตามใจคุณน่ะ นะครับเหมือนประมาณว่ารักเอยในช่วงสัปดาห์ที่สามนะครับแต่พอสัปดาห์ที่สี่ครับเขาก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมัน เขาเรียกว่าไงเหมือนพอคุณเริ่มมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้แบบมันมันโอเคมันแบบทุกอย่างมันผ่านมาได้เพราะคุณเขาก็จะเริ่มแบบเหมือนเหมือนเซ็งอ่ะเหมือนเซ็งว่าเอ้ยจริงๆแล้วก็คือแบบมันก็ ต้องมีเขาตอบสนองด้วยไม่ใช่เหรอนะครับมันก็เลยพาให้เขารู้สึกเหมือนหักใจอยู่พอสมควรนะครับเหมือนเหมือนไม่เห็นด้วยอ่ะเนาะคราวนี้ ไม่อยากจะใช้คำว่าเดินออกจากความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดไพ่เคลียร์พลังงานกันนะคราวนี้เรามาดูกันครับว่า พลังงานนะครับของชาวราศีพิจิกที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ คุณจะจัดการยังไงครับในช่วง เดือนพฤษภาคมนี้ The Star Chariot สามไม้เท้านะครับอ่ะงั้นขอเปิดของเขาก่อนด้วยนะ เพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันกำลังดูดีแล้วล่ะ เหมือนทุกคนเหมือนสองคนกำลังหันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆนะครับ ไม่ดึงเชงไม่ดึงเกมนะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมาดู ฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณครับ เขาคิดว่าที่ผ่านมาเขาก็ให้คุณนะ เขาก็สนใจคุณนะนะครับ หรือว่าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับความสนใจนะนะครับ เขาไม่ได้คิดว่า คุณเป็นคนเดียวที่ประคับประคองความสัมพันธ์นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแสดงความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปว่าที่ผ่านมาเหมือนคุณเป็นคนทำหรือปฏิบัติทั้งหมดมาคนเดียวเนี่ย เขาจะเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไม่ไม่อยากจะสนใจคุณแล้ว เขาอยากจะเริ่มกลับมาแบบเหมือนเออถ้าคิดว่าที่ผ่านมามันเป็นเพราะตัวคุณคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นโสดอีกทีก็ได้นะครับ ในขณะที่ฝั่งของตัวคุณนะครับ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาทำดีแล้วนะครับ ทุกอย่างโอเค ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่พอถ้าเราไปแสดงตรงนี้ว่าเหมือนแบบมันเป็นเพราะฉันหรือแบบเราเราแบบยกตัวขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยนะ มันกลายเป็นว่าเขาจะตีตัวออกห่างนะครับ แล้วกลายเป็นว่าฝั่งคุณนะที่ต้องคอยไปส่องคอยไปดูคอยไปแลเขานะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้นะครับ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ พาพาประคับประคองให้รอดมาตลอดเนี่ย คิดได้นึกได้รู้สึกได้ แต่อย่าพูดนะครับ ถ้าไม่อยากเสียเขาไปนะ หรือถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันกลับไปเป็นลักษณะที่ เข้ามาใกล้ชิดกันแล้วอยู่ดีๆก็ถอยห่างนะครับ ก็อะไรที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเหมือน ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวคุณจริงๆอะที่เป็นฝ่ายประคับประคองมา แต่ว่าตัวเขาเองเขาคิดว่าเขา support คุณหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ไม่จำเป็นเราไม่ต้องพูดนะครับ แล้วทุกอย่างมันจะไปมันจะได้เดินหน้าไปได้สวยนะครับสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิกนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ท่านใดผ่านมาเจอผมเป็นครั้งแรกผมฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ท่านใดกดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็หรือว่า ถ้าท่านใดนะครับยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปในครั้งต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้รายละเอียดในการดูดวงนะครับ ไว้ในช่องคำบรรยายใต้ชื่อคลิปนี้นะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ติดต่อก็ให้ไว้นะครับบริเวณมุมจอช่วงท้ายคลิปนี้เองนะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีพิจิกนะครับลัคนาพิจิกจะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ